สวัสดีครับ อยู่ยุสเซอร์เช่นเคยนะครับ วันนี้จะพาทุกคนมา ดูไฮ่ดูนา ดูไร่ดูนาครับ ดูนานะครับผม นี่ครับ บรรยากาศหลังฝนตกครับ นี่ครับผม บรรยากาศดีๆ หลังฝนตก ฝนตกปรอยๆ ครับเช้านี้ ข้าวปีนี้ก็จะสวยหน่อยนะครับผม ซึ่งผมจะบอกทุกคนว่าผมมีอีกธุรกิจหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นธุรกิจอัดฟางครับ ซึ่งปีนี้ข้าวสวยครับ ฟางน่าจะเยอะครับ เดี๋ยวถึงฤดูอัดฟางผมก็จะอัดฟางให้ทุกคนดูนะครับผม ข้าวสวยอยู่นะครับ ปีนี้พอได้อยู่ ใช้ได้ครับ ซึ่งวันนี้เราจะพาทุกคนมาดูจุดรั่วครับ น้ำรั่ว นี่ครับ นี่พอมีน้ำอยู่ครับ เป็นนาสูงครับ ตรงแถวนี้ นี่ครับ จุดรั่วนะครับ เราจะมาดูครับ นี่ครับ ที่ผมซ่อมไปแล้ว ตรงนี้รั่วครับ ตอนฝนตกหนักๆ ไม่ได้ถ่ายให้ดู ดูน้ำแล้วน่าจะไม่รั่วนะครับผม ผมก็ไปขายลอตเตอรี่ครับ ไม่ค่อยได้มาดูสักเท่าไหร่ ไม่ค่อยว่างครับ ข้าวสวยอยู่ครับปีนี้ โอเคครับ เราซ่อมไว้ครับ ข้าวนี่สิ่งสำคัญสุดก็คือน้ำ แล้วก็ปุ๋ยนะครับ ถ้าไม่มีน้ำก็ไม่ได้ข้าว งั้นเราต้องรักษาน้ำให้ดี มดเยอะมาก เหยียบลง ก็เหยียบลง ซ่อม ซ่อม <laughs> น้ำรั่ว โอเคครับ ซ่อมทางน้ำออกทางนี้ ต้องให้แน่นนะครับ ต้องให้ชัวร์ ไม่ใช่ ฮะ ยังเลย มันไม่รั่วมั้ง มันรั่วแต่งานเนี่ย มันเกรดไหม ไม่รั่วมั้ง <laughs> เดี๋ยวหาดูก่อน ข้าวสวยมากครับ นี่เป็นข้าวของลุงครับ ตัวนี้เป็นงานลุงสวยมาก เราจะพาทุกคนมาดูอีกงานหนึ่งครับ เป็นนาอีกที่หนึ่ง ซึ่งเขามาจำไว้ครับ 5 ไร่ ดูกันครับ นี่ครับผม <coughs> เฮ้ย โอ้โห โอ้โห น้ำรั่วทุกคนไม่ได้มาดูครับนี่ครับ ไม่มีน้ำเลยครับ ปกติงานนี้จะมีน้ำตลอด นี่ครับทุกคนเป็นรูอย่างใหญ่เลยครับ ไม่มีน้ำเลยครับ โอ้น้ำไปหมดเลย ข้าวสวยอยู่นี่ครับ ผมเห็นสาเหตุแล้วนี่ต้นเหตุมัน โอ้โหรูอย่างใหญ่อะ โอเคเรามาซ่อมกันเลย แต่ข้าวบออย่างนี้ ไม่ได้มาดูเลย พลาดอย่างแรง สิ่งสำคัญของข้าวเลยคือน้ำครับ น้ำต้องเพียงพอ แล้วก็ปุ๋ย แต่ที่หลักคือน้ำ จำเป็นจริงๆน้ำสำหรับข้าว โอ้ ปีหน้าต้องทำคันแทใหม่แล้วเนี่ย เป็นอย่างนี้ น้ำหายหมดเลย เป็นดินอย่างนี้เนาะ ครับ ปีนี้ได้อยู่สวยครับ ดีนะงานใหญ่ น้ำไม่รั่วครับ นี่ครับ น้ำยังเหลืออยู่ โอเคครับ มาสรุป มาดูนาวันนี้เลยนะครับ ก็คือรั่วสองงาน ไม่มีน้ำ น้ำไปหมดแล้ว จะเป็นงานเล็กครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวรอน้ำรอบใหม่มา ไม่ได้มาดูครับ ไปขายลอตเตอรี่ ไม่มีเวลามาดูเลย โอเคครับ ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับ โอเค ไปแล้วครับ สวัสดีครับ